สวัสดีเจ้า ในค่ำคืนนี้เฮาจะไปเซาะหาแมงจั๊วกั๋น จั๊วเป๋นภาษาเมืองเหนือเจ้า แถวบ้านเฮาเปิ้นจะฮ้องแมงชนิดนี้ว่าจั๊ว แต่ถ้าภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่าแมงอะหยังก็คอมเมนต์มาหื้อน้องตวยเน่อ แมงจั๊วเปิ้นว่ากั๋นว่าชอบออกมาเซาะหากิ๋นน้ำในช่วงเมื่อคืน เฮาก็เลยฉีดน้ำแล้วก็เปิดไฟสีม่วงล่อหื้อมันลงมา ถ้ายิ่งเดิ็กมันก็ยิ่งลงมานักเจ้า แมงจั๊วต๋ามหลักแล้วเซาะกั๋นบ่ยากเลยค่ะ ก็แค่เฮาใจ๊ไฟฉายตี้เฮาพกมาส่องไปตี้แก่นต๋าของมัน หื้อมันมองบ่หัน แล้วเฮาก็ไปจับมันได้อย่างอี้เลยเจ้า เมื่อเฮายับมันได้แล้ว เฮาก็เอามาใส่ในข้องอย่างอี้เจ้า เพื่อบ่หื้อมันบินหนีออกไป หรือว่าใผบ่มีข้องก็เอามาใส่น้ำคูอย่างอี้ก็ได้เน่อ ในค่ำคืนนี้น้องเขาก็จะรอเซาะแมงจั๊วกั๋นจ๋นเถิงเดิ็กเลยเจ้า เพราะว่าวันพูกเฮาจะเอาแมงจั๊วตี้เฮาเซาะได้ไปแป๋งลาบจั๊วกิ๋นกั๋น
เอาไปเล่น เอาไปเล่น ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ แม่ก็ได้อีกหนึ่งตัว
ตะคืนเฮาพากั๋นเซาะแมงจั๊วจ๋นเถิงเดิ็ก และนี่ก็คือแมงจั๊วตี้เฮาได้ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่ก็จะประมาณ 150 ตั๋วได้ เดี๋ยวเฮาจะหื้อคุณย่าของเฮาแป๋งลาบจั๊วหื้อกิ๋นในวันนี้ คอยดูว่าเมนูวันนี้จะเป๋นอย่างใดค่ะ จั๊วตี้เฮาได้มาต๋อนนี้ก็ต๋ายเสี้ยงหมดแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะหื้อคุณย่าเป๋นคนตัดปีกมันออก แล้วก็แตบขามันออกตวย เพราะว่าปีกมันกิ๋นบ่ได้ ขามันเฮาก็กิ๋นบ่ได้ เพราะว่ามันจะเยียะหื้อเฮาคันคอนั่นเอง
เจ้าหม่อน จั๊ว อ๋อ คนเมืองฮ้องจั๊วนะหม่อนเนาะ
จั๊ว ปี๋ไหนมีเตื้อแมงน่ะ
ปี๋ไหนมีเตื้อ แล้วถ้าเป๋นกะ ตี้มันออกเฉพาะก๋างวันนี่ฮ้องหยังเจ้าหม่อน
จั่น จั๊กจั่น
จั๊กจั่น มันแตกต่างจากอันนี้เนาะหม่อนเนาะ
ตั๋วน้อยนะนี่
เจ้า อันนี้ตั๋วใหญ่ฮ้องจั๊วเนาะ
จั๊ว
เขาแป๋งหยังกิ๋นเจ้าหม่อน
เอาตำน้ำพริก เอาลาบ เอาต้ม
บึดๆ นี่เฮาจะลาบนะหม่อนเนาะ
เฮาจะลาบ เอาแก๋งใส่ผักละก็ได้แหละ แมงนี่นะ
เจ้า
ผักละ
เมื่อเฮาตัดปีกตัดขาแมงจั๊วมันออกแล้ว เฮาก็เอามาสับสับสับอย่างอี้เลยเจ้า เพราะว่าจั๊วเนี่ยเฮาก็ต้องมาสับสับหื้อมันละเอียด จิ๊นมันบ่ปอนัก เฮาก็เลยต้องเอามันมาสับตึงตั๋วอย่างอี้ เมื่อเฮาสับจ๋นมันละเอียดอย่างอี้แล้ว เฮาก็ใส่พริกลาบ แล้วก็ก๋ายเป๋นลาบจั๊วได้ละเจ้า เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นดีกว่าว่าคุณย่าแป๋งลาบจั๊วสไตล์คนเมืองนั้นจะเป๋นอย่างใด วันนี้เฮามีแขกรับเชิญนั่นก็คือป้าเคือนจะมาจิมฝีมือของคุณย่าตวยเน่อ อ้อ ลาบจั๊วนี่นะเจ้า เมื่อเฮาเอามาลาบแล้ว มันก็ยังดิบอยู่ เฮาก็ต้องเอามาคั่ว คั่วหื้อมันสุกก่อน หลังจากนั้นเฮาก็มาจิมรสชาติ แล้วก็กิ๋นกับผักกับ แล้วมันจะเป๋นตี้มาของกำว่า
เหมาะลำก่อเจ้า
ลำเจ้า ของกิ๋นลำมีตี้คนมัก อร่อยสุดยอด
วันนี้นอกจากเฮาจะได้กิ๋นลาบจั๊วตี้อร่อยสุดยอดแล้ว เฮาก็ยังได้กิ๋นแอ๊บอีฮวกจากฝีมือคุณย่าตวยเจ้า มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเน่อ